สวัสดีครับ บทภาวนาในเช้าวันนี้ก็ตรงกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ในช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำ เราทั้งหลายผู้เป็นผู้เชื่อในพระเจ้า แล้วก็เป็นคริสตจักรจะตอบสนองต่อสังคมอย่างไร หัวข้อก็คือเลี้ยงคนอดอยาก จากมัทธิวบทที่ 14 ข้อ 13 ถึง 21 พระกิตติคุณมัทธิวบทที่ 14 ข้อ 13 ถึง 21 ผมจะขออ่านบางตอนนะครับ ในข้อที่ 14 บอกว่า ครั้นพระเยซูเสด็จขึ้นจากเรือแล้วก็ทรงเห็นประชาชนหมู่ใหญ่ พระองค์ทรงสงสารเขา จึงได้ทรงรักษาคนป่วยของเขาให้หาย ครั้นเวลาเย็นแล้วพวกสาวกมาทูลพระองค์ว่าที่นี่กันดารนัก และบัดนี้ก็เย็นลงมากแล้ว ขอพระองค์ทรงให้ประชาชนไปเสียเถิด เพื่อเขาจะได้ไปซื้ออาหารรับประทานตามหมู่บ้าน แต่ในที่สุดอย่างที่บอกนะครับ พระเยซูก็ไม่ทำแบบนั้นนะครับ พระองค์ก็ทรงให้พวกเขาอยู่และเลี้ยงอาหารพวกเขาด้วยขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัว แล้วก็เลี้ยงคนได้ถึง 5,000 คน ซึ่งนับเพียงผู้ชายเท่านั้น เหตุการณ์ก็ใกล้เคียงกันครับ ผู้ชายคนหนึ่งได้เล่าว่าตอนที่ภรรยาของเขาเป็นเด็กอยู่ในรัฐอินเดียนาตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ มิเรียมซึ่งเป็นคุณแม่ของภรรยาของเขาเป็นครูแล้วก็แม่บ้าน ส่วนคุณพ่อเป็นชาวไร่แล้วก็นายไปรษณีย์ท้องถิ่น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือว่าในปี 1929 นั้นตลาดหุ้นในสหรัฐอเมริกาตกต่ำ ทำให้เศรษฐกิจก็แย่ลงไปด้วย ผู้คนตกงานแล้วก็ไม่มีเงินนะครับ คนก็เลยใช้วิธีการเดินทางโดยการเกาะรถไฟ เนื่องจากบ้านของมิเรียมนะครับอยู่ใกล้กับรถไฟ มิเรียมผู้ซึ่งเป็นแม่ของภรรยาของผู้ชายคนนี้นะครับ ก็เลยเตรียมอาหารและก็เครื่องดื่มให้กับคนที่แวะไปมานะครับในระหว่างสถานีรถไฟ แล้วก็ไม่นานนักข่าวก็แพร่สะพัดไปในบรรดาคนที่อาศัยในรถไฟนะครับ ว่าพวกเขาสามารถรับประทานอาหารที่ระเบียงบ้านของมิเรียมได้ สิ่งนี้เห็นได้ชัดครับว่าสิ่งที่มิเรียมทำนั้นก็ตรงกับพระบัญชาของพระเยซูคริสต์ที่ทรงตรัสว่าจงนำผู้หิวกระหายมาหาเราและเราจะเลี้ยงเขา เราทั้งหลายนะครับ สามารถห่วงใยและเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันได้ ทำเท่าที่เราจะทำได้ ทำเท่าที่พระเจ้าทรงประทานกำลังให้กับเราในการที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมนี้นะครับ ในเช้าวันนี้เราจะอธิษฐานเผื่อธนาคารอาหารด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าท่ามกลางความสับสนและความตกต่ำของเศรษฐกิจความไม่แน่นอนเกิดขึ้นในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงโปรดเลี้ยงดูข้าพระองค์ทั้งหลายให้พอเพียงและเพียงพอ และในเวลาเดียวกันให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมีจิตเมตตาต่อผู้อื่นเหมือนที่พระองค์ทรงรักข้าพระองค์ทั้งหลายด้วย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หวังว่าทุกท่านนะครับก็จะ ได้ทำเช่นนั้นนะครับ ตามที่พระเยซูคริสต์บอกให้เรารักเมตตากับเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาที่เศรษฐกิจตกต่ำแล้วก็ในเวลาที่เกิดสิ่งที่ไม่แน่นอนขึ้นมากมายในสังคม สังคมกำลังดูอยู่ครับว่าคริสเตียนทำอะไร คริสตจักรทำอะไร ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ